ปฏิบัติจะถูกหรือผิด ต้องปฏิบัติดูเท่านั้น เพราะเราจะต้องรับผิดชอบเอง นะ <laughs> ขอย้ำนะสำหรับก่อนที่เราจะไป สู่ ความหมายของ หัวใจของพุทธศาสนาว่า หลายคนว่าเอ๊ะหลวงพ่อไปแปลอย่างไหนจะถูกหรือผิดเนี่ยอาจารย์โน้นอาจารย์นั้นสอนถูกหรือสอนผิดเนี่ยอาจารย์นี้สอนผิดอาจารย์โน้นสอนถูกอะไรเงี้ยนะหรือว่าหนังสือนั้นแปลถูกนะไอ้หนังสือนี้แปลผิดอะไรพวกนี้ ไปอ่านหนังสือมาก็อันนั้นถูกอันนี้ผิดอันนี้เป็นพุทธวจนะอันนั้นเป็นคำสาวกอันนั้นเป็น คำครูบาอาจารย์มาสอนมันปรุงแต่งเอาขึ้นมาภายหลังอะไรพวกนี้นะ เพราะ คุณจะ ว่ามันถูกหรือมันผิดไปอ่านมาหรือไปฟังมาหรือว่าทำอะไรมาก็แล้วแต่ละคุณรู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยหรือว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นอยู่ในความคิดของพวกคุณเองนั่นแหละอยู่ในความคิดของพวกเราเอง ถ้าหากว่า เราอยากจะรู้ว่ามันถูกหรือมันผิด เราต้องปฏิบัติดูเท่านั้นเนี่ย เอหิปัสสิโกธรรมะต้องปฏิบัติเราเอง <laughs> ถ้าคุณไม่ปฏิบัติเองคุณจะไปอาศัยว่าอาจารย์นั้นสอนถูกโอ้ไปปฏิบัติตามอาจารย์ถ้าการว่า ปรากฏว่าอาจารย์นั้นสอนแล้วคุณบรรลุธรรมไม่ได้หรออาจารย์มารับผิดชอบให้คุณไหม นะหลายคนก็ไปลงคอร์สเป็นพระอรหันต์เป็นอะไรนะที่เขาจัดคอร์สจะจบออกมาเป็นพระอรหันต์เลยอะไรพวกนี้หรือจบมาจะรู้ธรรมหรือว่าไปเสียค่าครูค่า อาจารย์ต่างๆเยอะแยะเนี่ยเสียค่าคอร์สเยอะแยะเนี่ย แล้วคุณ เขาสอนถูกหรือสอนผิดเนี่ย แล้วคุณไม่บรรลุธรรมหรือว่าคุณพ้นทุกข์ไม่ได้เขามารับผิดชอบกับคุณไหม เขารับผิดชอบอะไรกับคุณได้ไหม ไม่ได้ คุณต้องรับผิดชอบเอง เพราะว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตนเป็นเรื่องของเราเอง เป็นเรื่องของเราแล้วก็ของจิตของเราเรื่องกายกับจิตของเรา ที่เราต้องไปฟังอาจารย์นั้นหรือว่าฟังหรือว่าแปลจากหนังสือหรือว่าไปอ่านศึกษามาเพื่อที่จะนำมาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของเรา ไม่ใช่โอ้ยไอคนนั้นทำไมไม่ทำวะไอ้นั้นมัน กินเหล้าทุกวันเลยไม่รักษาศีลเลยเนี่ยมันจะตกนรกบกไหมอะไรของมัน ไปสอนมันก่อนว่ามันทำไมมึงไม่ทำอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของเขานะมันเป็นอินทรีย์ของเขานะ อย่าพึ่งไป ถ้าหากว่าเขาไม่ร้องขอพระพุทธเจ้า จึงให้คนที่อยากจะฟังธรรมท่านจะต้องร้องขอไง จะต้องร้องขอในการฟังธรรมนะอันนี้ว่าพวกเราไปอาราธนาในการฟังธรรมในการฟังพระปริตรอะไรต่างๆต้องขอฟังนะท่านถึงสอนนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเองโดยที่เขาอยาก จะไปสอนเขาแล้วเห็นคนนี้มันทุกข์แล้วอยากจะสอนมันอย่างเงี้ยนะไม่ได้ไม่พระเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าบอกว่า เขาจะต้องมีความทุกข์ในจิตใจของเขา แล้วเขาอยากจะพ้นทุกข์ แล้วเขาก็มาหาครูบาอาจารย์ ที่จะสอน ครูอาจารย์จะสอนผิดหรือสอนถูกนี่ก็ไม่รู้หรอกคุณจะต้องปฏิบัติตามเขาดูเองเพราะว่า <laughs> มันไม่มีใครการันตีได้ว่าอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปนานแล้ว ไอ้ที่ท่องกันขึ้นมาอยู่หลายปีไอ้ที่มาเป็นพุทธวจนะเป็นพุทธพจน์เป็นสุภาษิตเนี่ยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีใครเกิดทันพระพุทธเจ้าสักคนไหม บอกพระอานนท์ไงพระอานนท์เกิดทันพระอานนท์ไหมล่ะ <laughs> มีใครเกิดทันสักคนไหมล่ะอยู่น่ะมันมีในโลกตอนนี้เนี่ย 2,000 กว่าปีมาผ่านมาเนี่ยพวกเราอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในชีวิตของ รอบชีวิตพวกเราเนี่ยมีใครเกิดทันไหมล่ะมีใครเกิดทันพระเจ้าสักคนไหมไม่มีมีแต่ฟังเล่าลือกันมาฟังตามหนังสือดูกันมาเพราะฉะนั้น ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าไอ้เราโอ๊ยอาจารย์นั้นสอนไม่ถูกไปวิจารณ์ไปว่า ลุกลามไปถึงว่าข้อวัดปฏิบัติของพระไม่พากันใช้เงินเก็บเงินเก็บทองอะไรไอ้โน่นรับเงินรับทองอันนั้นมันเป็นเรื่องของพระเขาไอ้เขาก็มีเป็นบริษัทของเขาว่าอยู่ในบริษัท ของอุบาสกอุบาสิกาของเขาเนี่ย คุณถือศีล227ข้อเลยนะคุณ ไม่รับเงินทองนะคุณจะให้ ก็เรียกว่า <laughs> อะไรไอ้ ให้มีผู้ที่มารับแทนนะเป็น ผู้เป็นฆราวาสที่มารับแทนอะไรเงี้ย อันเนี้ยเขาก็มีสอนไว้อยู่ เนี่ยก็มีคือมันเป็นบริษัทของแต่ละบริษัทเขา แต่ว่าอันนั้นนะมันเป็นแค่เรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกันนะคือไม่ให้มัน พิพาทกันแค่นั้นเองนะ ก็คือปฏิบัติตามศีล ส่วนธรรมะเนี่ยที่จะให้พ้นทุกข์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นใครก็ได้คุณก็ปฏิบัติของคุณได้ไม่จำเป็นจะต้องมาบวชการบวชนี่คือเข้ามาอยู่บริษัทที่ มีความคิดเดียวกันมีลักษณะปฏิบัติเดียวกันเพื่อจะความพ้นทุกข์เดียวกันหรือมีครูบาอาจารย์ที่เรา ทำเพราะว่ามันต้องใช้เวลาต้องใช้ความเข้าใจ อย่างมากในการปฏิบัติไม่ใช่ว่า คุณอ่านหนังสือแล้วคุณเข้าใจแล้วคุณปฏิบัติเนี่ยบางทีคุณไม่มีครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ที่เขาทำมาก่อนมาเล่าให้คุณฟังว่าเขาไปแล้วเขาเจออะไรบ้าง คุณก็จะไปตามเนี่ยอ่านหนังสือมาหรือฟังธรรมะจากคนโน้นคนนี้มาเป็นครูพักรักจำมาทำเนี่ย อันนี้ ปัญหาของคุณจะไปโดนที่ไปตอนที่ว่า พอจิตมันเปลี่ยนแปลงคุณจะไม่รู้ว่าอันนี้มันถูกหรือมันผิดยังไง <laughs> คุณอันนี้หรือมันถูกแล้วมันผิดคุณจะลังเลสงสัยคุณจะข้ามลังเลสงสัยมาได้ก็คือ ไม่สามารถจะเป็น ก้าวไก่เขาเรียกว่าก้าวข้ามไอ้ สังโยชน์สามมีสักยะทิฏฐิใช่ไหมวิจิกิจฉาเนี่ยแล้วก็สีบรปตปามาสเนี่ยมีสามตัวเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเล่าว่า คุณจะเข้าก้าวเข้าสู่โสดาบันหรือว่าก้าวข้ามพ้นอริยะได้เนี่ยคุณจะต้องไม่สงสัย ไม่ใช่ไม่สงสัยด้วยคุณศรัทธานะ อันนั้นก็ไปติดศีลพัตตปามาสอีกว่าคุณทำไปโดยที่ไม่รู้ ว่าสิ่งนั้นคืออะไรเอ้ยผมไม่สงสัยหรอกก็ทำไปเนี่ยทำตามนี่ไป อันนั้นคุณก็จะไปทำ ก็ไปติดศีลพัตตปามาสว่าคุณทำไปโดยไม่รู้ว่า ผลมันเป็นยังไงหรือว่า ทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย คุณมีแต่เพียงแต่คิดเอา <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น การปฏิบัติเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือว่าการไปฟังธรรมเนี่ยอาจารย์คนโน้นจะสอนถูก หรืออาจารย์คนนี้สอนผิดเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรกับการปฏิบัติของเราเลยเพราะว่าเราต้องมาปฏิบัติเอง มาต้องทำดูเองด้วยตนเองเนี่ยเรียกว่าเป็นมันต้องสัมผัสด้วยตัวเองด้วยสันทิฏฐิโกพระพุทธเจ้าก็บอกว่าคุณสมบัติของธรรมะของพระพุทธเจ้าในสวากขาโตภควตาธัมโมที่ท่านตรัสไว้เนี่ยมันดีแล้ว สันทิฏฐิโกคือมันจะเห็นได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ใช่คนปัจจัยนั้นมาบอกว่าคุณบรรลุธรรมแล้วนะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันไม่ได้คุณยังไม่บรรลุคุณบรรลุธรรมยังไงอ่ะ คนนั้นมันจะรู้ได้ยังไงกับจิตของคุณเพราะจิตของคุณเองคุณยังดูไม่ทันเลยอ่ะ ขบวนการที่พระพุทธเจ้ามาเล่าให้ฟังหรือว่าปัญญาที่พระพุทธเจ้าที่ปริยัติหรือบัญญัติขึ้นมาไว้เนี่ยคือวิธีการที่จะคุณจะนำไปทำเพื่อจะให้จิตของคุณบรรลุธรรม คนอื่นจะมาบอกว่าคุณบรรลุธรรมก็ไม่ได้เพราะมันเป็นสันทิฏฐิโกนะ เป็นอากาลิโกคือมันเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลาไม่มีจำกัดการมันไม่มีจำกัดเวลาว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นหรือว่าเป็นตอนไหนมันไม่รู้หรือทำกี่วันกี่เดือนกี่คืนมันไม่ได้บอกไว้ คุณเป็นคนที่เห็นได้เอง เอหิปัสสิโกต้องทำเองเท่านั้นเอหิปัสสิโกต้องทำเองถึงจะเห็นเอง โอปนยิโกต้องทำให้มันเกิดขึ้นในตนนะ ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ อันนี้คือ คุณจะต้องเห็น คือผู้ที่มีจิตวิญญาณ พึงรู้ได้เฉพาะตน <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น ผู้ที่ อยากEP นี้ก็ก่อนที่จะก้าวไปสู่เรื่องหัวใจของพุทธศาสนาเนี่ย จึงอยากจะขอย้ำสำหรับ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะหรือว่าการติดตามหลวงพ่ออยู่ว่าจะเข้าไปฟังโน้นฟังนี้จะถูกจะผิดยังไง คุณฟังแล้วคุณจะต้องนำเอาวิธีการไปปฏิบัตินะไปทำถึงจะรู้ว่าถูกหรือผิด คุณจะมาฟังแล้วก็ไปคิดคำนวณเอามันก็ยังมันอยู่ในความคิด มันเป็นสุตตมยปัญญาหรือคนการที่ฟังมาแล้วก็จินตมยปัญญาไปคิดเอา ส่วนใหญ่คนก็จะฟังอยู่แค่นี้ฟังแล้วก็คิดเอาว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันสมเหตุสมผล ธรรมะพุทธเจ้ามันประกอบไปด้วยประสบการณ์นะมันไม่ได้ประกอบไปด้วยเหตุผล เหตุมันเป็นเหตุปัจจัยมันไม่ใช่เหตุผลนะ เหตุผลนะทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเท่านั้นแหละนะ ทุกคนมีเหตุมีผลทั้งนั้นเลยบอกว่าพี่ <laughs> ไม่จริงมันว่าจะเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุผลของตนเองเป็นความคิดคือมันถ้าใครใช้เหตุผลเนี่ยคือใช้ความคิดทั้งหมดเลย เหตุปัจจัยมันไม่ใช่เหตุผลนะมันมีเหตุปัจจัย อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณมันเป็นเหตุปัจจัยมันไม่ใช่เหตุผลปัจจัยก็คือมีสิ่งที่มากระทบว่าอันนี้ถ้ามาเมื่อมีสิ่งนี้คือถ้าเมื่อคุณไม่รู้ตัว อวิชชาปัจจยาสังขาราเมื่อไหร่ที่คุณรู้ตัวคุณก็จะเป็นวิชาหนึ่งวิชาสองวิชาสามมีวิชา สาม ไอ้สอนวิชาเจ็ดวิชาแปดวิชาอภิญญงวิญญาพวกนั้นมันเป็นเรื่องที่ ขยายออกไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราต้องเบื้องต้นเนี่ยถ้าใครยังผ่านวิชาสามไม่ได้เนี่ยคุณยังเข้าสู่กระแสยังไม่ได้ คุณจะต้องเห็นระลึกชาติได้วิชาหนึ่งเนี่ย วิชาหนึ่งระลึกชาติได้ก็ไปนึกถึง หลายคนก็ไปนึกถึงว่าโอ้ไปชาติหน้าชาติก่อนเป็นยังไงชาติ นึกถึงว่าตัวเองเกิดมาจากไหนไปยังอันนั้นมันอยู่ในความคิดความเชื่อความศรัทธา มันไม่ใช่เป็นความจริงความจริงคือคุณต้องเห็นมันอยู่ในปัจจุบันณขณะจิตนั้น ทุกๆขณะจิตที่มีอยู่แต่ว่ามันครั้งแรกมันไม่จะเห็นตลอดไปทุกขณะจิตหรอกแล้วก็เห็น ในลักษณะของจิตเนี่ยทุกๆขณะทุก ขณะที่เราเห็นนั่นแหละนะมันไม่ทุกขณะก็บางที คลื่นลมคือคลื่นจิตของเรามามันไม่แรงมากเราก็สามารถจะเหมือนกับน้ำเนี่ยน้ำที่มันไหลมาแม่น้ำเนี่ยถ้าหากว่าแม่น้ำมันไม่ไหลแรงมากเราก็สามารถจะว่ายน้ำข้ามได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันเป็นได้เป็นบางครั้งมันมาแรงทั้งพายุทั้งฝนมาเราก็ข้ามไม่ได้อยู่แล้วเพราะ มันเยอะนะอันนี้ความหมายเพราะฉะนั้นเราฝึกไว้ การฝึกปฏิบัติการปฏิบัติธรรมการฝึกจิตเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันสมควรจะทำฝึกเท่าไหร่ได้เท่านั้นไม่มีโกง <laughs> ฝึกเท่าไหร่ได้เท่านั้นมันไม่มีโกงไอ้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันได้ขึ้นมามันเดี๋ยวนี้นะมันจะเห็นของมันทัน เห็นของมันได้ ว่าคุณปฏิบัติแล้วมันจะเกิดอยู่ในจิตของคุณนั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณยัง มัน มีโมหะมาก ก็คือมันยังมี เขาเรียกว่าความเศร้าหมองเดิมอยู่เยอะมันก็ต้องใช้เวลาในการขัดในการสีเหมือนกับของที่มันสกปรกมากๆเราต้องขัดต้องสีต้องใช้เวลานานก็ต้องใช้เวลา แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนี่ของหลวงพ่อก็ปฏิบัติของหลวงพ่อไปแล้วก็คราวนี้ผมว่า หนทางเส้นนี้มันใช้ได้แหละก็เลยมาแบ่งปันเพื่อจะทำให้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่กำลังเข้ามาถึงขอบกระด้งแล้วจะข้ามก็ข้ามไม่ได้เนี่ยได้บางคนก็อาจจะได้สักกายทิฏฐิแล้วคือรู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของตนละ สักกายทิฏฐิอะไรก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วว่าจากกายนี้ไม่ใช่ของตน ไม่ใช่ของเราต่อไปก็ข้ามไปที่ไปถึงวิจิกิจฉาก็คือข้ามความสงสัย คุณจะข้ามความสงสัยได้คุณต้องเห็นได้ด้วยตนเองของคุณ มันถึงจะเกิดข้ามความสงสัยได้นะแต่คนไม่สงสัยเราทำไปเลยอันนี้ก็ได้แต่ว่าคุณจะไปติดต่อไปก็คือศีลปัตตปามาสคือปฏิบัติแบบรูปคำอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติธรรม อยากมาขอย้ำให้กับ เพื่อนๆนักปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ย ได้เข้าใจว่ามุมมองในการปฏิบัติเป็นนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าของที่หลวงพ่อนำมาเผยแพร่เนี้ยเป็นการ ธรรมะเพื่อให้รู้ในจิตของตนในชาตินี้ ถ้าพูดว่านิพพานในชาตินี้ก็จะบอกเวอร์ไปมั้งมันหลายคนก็ยัง มีความคิดนะคือคิดเอานะไม่ได้ทำเอาคุณต้องปฏิบัติดูแล้วคุณถึงจะเข้าใจนะ ปฏิบัติแล้วเข้าใจเลยได้ไหมมันแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคนนะ อย่าเพิ่งไปดูคนอื่นอย่าเพิ่งไปมองคนอื่นว่าคนอื่นคนนั้นทำไมเขาไม่ทำคนนั้นก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้คุณลองปฏิบัติของคุณเองแล้วคุณจะรู้เองเลยว่าอันนี้มันใช่ทางมันถูกหรืออันนี้มันผิดมันไม่ใช่ทาง คุณจะรู้ได้เองว่าเราทำไปแล้วทำไมมันทุกข์มันยังไม่ดับวะ เราทำไปแล้วทำไมจิตของเรามันยังวนเวียนอยู่อะไรวะเราจะต้องทำความเข้าใจของเรามันจะเห็นได้เองนะไอการปฏิบัติธรรมพระเจ้า สิ่งที่ของหลวงพ่อที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยคือให้เรา ไปปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าการเดินจงกรมการ อันนั้นมันเป็น วิธีการนะ เขาเรียกว่าการเดินมรรคเดินมรรคคือการ ทำความรู้สึกทางกายเพื่อที่จะให้เห็นการทำงานของจิตเมื่อเราทำความรู้สึกทางกายคือเรารู้สึกที่กายบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยจิตมันจะทิ้งความคิดมา แล้วมันจะเมื่อไหร่ที่มันทิ้งกลับมาเองเนี่ยเราจะเห็นว่าจิตมันคิดอะไรอยู่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ จากนั้นก็คุณจะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเห็นว่าจิตมันปุ้งขึ้นมาปุ้งขึ้นมาปุ้งมันจะคิดขึ้นมาแล้วมันจะคิดแล้วมันจะเกาะอันอื่นคิดมันจะคิดอันอื่นเกาะเกาะเกาะไปแล้วว่าจูตูปปาตญาณ